ในตัวอย่างที่ หกสิบห้า นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างที่ เราได้ฝึกใช้การประยุกต์ใช้ในทางคณิตศาสตร์นะครับเรามีฟังก์ชันหรือสมการหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า y เท่ากับ x กำลังสองส่วน x ลบด้วยสองนะครับ อยากรู้ว่าค่าที่ x ที่ทำให้ y prime มากกว่าศูนย์แล้วก็ y double prime มากกว่าศูนย์เนี่ย x จะเป็นเท่าไหร่บ้างนะครับเรามาพิจารณาเลยนะครับว่าการที่ y prime จะมากกว่าศูนย์ได้นะครับ เราก็ต้องหา y prime ก่อนเนาะนักเรียนก็สามารถหาอนุพันธ์นะครับ หรือเราจะ diff ฟังก์ชัน y นะครับ แล้วก็ใช้หลักการเลยก็คือล่าง diff บนลบบน diff ล่าง ส่วนล่างยกกำลังสองนะครับ เราก็จะได้สมการนี้เลยนะครับตามนี้นะครับ ล่าง diff บนได้ สอง เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็บน diff ล่างเราก็ได้ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ส่วนล่างกำลังสองเราก็ได้วงเล็บ x ลบสองทั้งหมดยกกำลังสองนะครับอ่าแล้วแล้วก็ เรานำสมการนี้นะครับมาจัดรูป นะครับเพื่อประโยชน์ในการตั้งเป็น สมการถัดไปนะครับอตอนนี้นะครับทุกคนจะเห็นว่าเราจัดรูปได้ตาม สมการที่เป็นแถบสีฟ้านะครับที่เป็น y prime นะครับ โอเคนะครับตอนนี้นะครับ อตอนนี้เรายังไม่จำเป็นจะต้องหา y prime มากกว่าศูนย์ณตอนนี้นะครับเราจะหา y double prime ต่อเลยนะครับเนื่องจากว่าเราจะได้ ใช้ การหา y double prime ต่อจาก y prime ต่อนี้เลยนะครับ เอาตอนนี้ครับเนื่องจากว่า ตัวโจทย์ของเรานะครับ เราจากแถบสีฟ้านะครับ y prime แถบสีฟ้านะ เราจะใช้ ฟังก์ชันที่ครูกำลังทำสีขอเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับตีกรอบสีน้ำเงินนะครับตอนนี้นะครับจะเป็นฟังก์ชันที่ดิฟง่ายกว่า นะครับเราก็ใช้หลักการเดิมเลยก็คือล่าง ตัวล่างดิฟบนนะครับตัวล่างดิฟบนแล้วก็ ลบด้วย บน ดิฟล่างนะครับแต่ว่าดิฟล่างเนี่ย ตัวบนนะครับดิฟล่างเนี่ยมันก็จะมี การใช้ฟังก์ชันประกอบ ก็คือการดิฟไส้ดิฟนอกดิฟในที่นักเรียนอาจจะต้องต่างกันนั่นเองนะครับ ต่อไปครับส่วนล่างยกกำลังสองแต่ตัวล่างยกกำลังสองนะครับนักเรียนต้องระวังดีๆนะครับ มันมียกกำลังสองอยู่แล้วนะครับนักเรียนจะต้องวงเล็บซ้อนยกกำลังสองอีกชั้นหนึ่งนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นการจัดรูปนะครับการจัดรูปนี้นะครับเราใช้หลักการตามอต้นนะครับเรา ครูจะขอไม่ลงรายละเอียดลึกนะครับนักเรียนก็สามารถจัดรูปนะครับให้เป็นรูปอย่างง่ายที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับตอนนี้นะครับครูก็ จัดรูปนะครับนักเรียนก็ค่อยพิจารณาทีละตัวนะครับ ใช้หลักการตอมอต้นเลยนะครับถ้าเราจัดรูปถูกนะครับฟังก์ชัน y double prime ตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันค่อนข้างง่ายนะครับถ้าเราจัดรูปเสร็จแล้วนะครับกลายเป็น y double prime แถบสีเขียวนะครับตรงนี้นะครับเราก็จะจัดเสร็จรูปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็นำสิ่งที่โจทย์ถามนะครับอตอนนี้สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ y prime y prime มากกว่าศูนย์แล้วก็ y prime double prime มากกว่าศูนย์นะครับ x จะเป็นเท่าไหร่บ้างนะครับในสไลด์ถัดไปเลยนะครับ อ่าแล้วครูขอยกสมการแถบสีฟ้าสักครู่นี้นะครับอ่าเราที่เราแยก ตัวประกอบไว้หรือว่าที่เราจัดรูปไว้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับนักเรียนก็ ใช้หลักการแก้อสมการตอนที่นักเรียนเรียนเรื่องจำนวนจริงตอนม สี่ นะครับ ตามนี้นะครับทุกคนก็แยกตัวประกอบมาได้ตามนี้ครับแต่ทุกคนต้องระวังนิดนึงนะครับการแยกตัวประกอบที่ มีบางตัวประกอบนะครับยกกำลังสองขึ้นไปนะครับ จะต้องพิจารณาระวังมากขึ้นนะครับ ส่วนการทบทวนนะครับตอนม สี่ นะครับเราจะใช้พิจารณา เส้นจำนวนต่างๆเหล่านี้นะครับถ้ามีโอกาสนะครับนักเรียนก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมหรือว่ามาสอบถามครูนอกชั้นเรียนก็ได้นะครับตอนนี้นะครับเราจะได้เส้นจำนวนที่เรามักจะสรุปเป็นเส้นเดียวนะครับ ตอนนี้ครูจะขอข้ามไปเลยนะครับ ใครสนใจนะครับสามารถมาสอบถามได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะใช้ สมการนี้คู่กับเส้นจำนวนสุดท้ายเลยนะครับจะเห็นว่า ช่วงที่จะเป็นบวกเป็นลบนะครับอตอนนี้เราจะตอบช่วงบวกนะครับ ช่วงบวกของเราก็คืออแถบสีน้ำเงินนะครับกลายเป็นช่วงของคำตอบนี้นะครับเราเตรียมตัวตอบได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ ตั้งอีกสมการหนึ่งนะครับที่เป็น y double prime นะครับ อ๋ออย่าลืมนะครับอย่าลืมตอบเป็น เซตเป็นช่วงด้วยนะครับต่อไปนะครับ ส่วน y double prime นะครับเหมือนเดิมนะครับเราก็นำ y double prime ที่จัดรูปไว้แล้วนะครับจากสไลด์ที่แล้วนะครับมาตั้งเป็นอสมการนะครับแล้วก็ทุกคนก็จะเห็นว่า มีตัวประกอบเดียวนะครับที่ อยู่ที่ตัวส่วนนะครับ x ลบสองทั้งหมดยกกำลังสามแต่คราวนี้นะครับ เราจะวาดเส้นจำนวนยังไงให้มันง่ายขึ้นนะครับแต่ ในการเรียนตอนม สี่ นะครับระบบจำนวนจริงนะครับเราก็พิจารณาทั้งเศษส่วนตรงนี้ได้เลยนะครับจะเห็นว่า ทั้งเศษส่วนนะครับแปดหารด้วย พหุนามตัวหนึ่งที่ยกกำลังสามหารแล้วมากกว่าศูนย์คำว่ามากกว่าศูนย์ก็คือเป็นบวกแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นบวกแน่ๆแปลว่า อ้าว แปดก็เป็นบวก แปลว่าตัวหารคือตัวส่วนเนี่ยก็ต้องเป็นบวกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าเป็นบวกก็คือมากกว่าศูนย์นะครับเราสามารถสรุปแบบนี้ได้เลย นะครับหรือจะมีวิธีการอื่นอีกก็ได้นะครับนักเรียนสามารถมาประยุกต์ใช้ได้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะได้อสมการแบบนี้นะครับทุกคนก็ ตั้ง เรื่องของการถอดรากที่สามนะครับอันนี้ไม่มีปัญหานะครับสำหรับ รากที่สามนะครับ เราสามารถถอดรากที่สามทั้งสองข้างได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะรู้ว่า x ของเรามากกว่าสองนะครับ และเราพิจารณาเส้นจำนวนได้เลยนะครับ เราจะตอบช่วง x ที่มากกว่าสอง ก็คือทางแถบลูกศรสีเขียวๆนะครับ แต่คราวนี้ครับโจทย์ของเรานะครับ อาจจะมีความกำกวมสักเล็กน้อยนะครับ เขาบอกว่าอยากหาค่าของ x ที่ทำให้ y prime มากกว่าศูนย์แล้วก็ y double prime มากกว่าศูนย์นะครับ อ่านะครับ เชื่อมด้วยคำว่าและเนี่ยนะครับ แปลว่ามันน่าจะต้องเอาคำตอบของ สองชุดนี้นะครับ ชุดสีน้ำเงินกับชุดสีเขียวนะครับ มาเชื่อมด้วย คำว่าและ นั่นคือถ้าเป็นเซตก็คือคำว่า จะเป็นการดำเนินการที่ชื่อว่า intersection กันนะครับ intersection กันแบบเส้นจำนวนนะครับทุกคนก็พิจารณาได้เลยนะครับว่าจะมีศูนย์ที่ทับกันทั้งสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวนะครับ ก็คือแถบสีเหลืองนั่นเองนะครับ เป็นสิ่ง ที่ intersection กันนะครับ เราก็จะได้คำตอบก็คือเป็นช่วงเปิดถึง สี่ ถึง infinity นะครับนี่ก็คือคำตอบของเรานะครับ